ท่านผู้ชมครับถนนสายดอกคูณนะครับเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง เส้นทางท่องเที่ยว ถนนสายดอกไม้ที่บรรจุในปฏิทินท่องเที่ยวไทย จะสวยงามขนาดไหนติดตามได้จากรายงานครับ
ค่ะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้ค่ะบริเวณหน้าประตูมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝั่งประตูสีฐานบนถนนมะลิวัลย์เต็มไปด้วยต้นคูณตามแนวยาวตลอดทั้งสายค่ะซึ่งจังหวัดนะคะได้มีการสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการปลูกต้นคูณซึ่งเป็นวาระของจังหวัดค่ะ ในช่วงฤดูร้อนสองฝั่งถนนกัลปพฤกษ์ภายในเขตมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ทอดตัวยาวไปจนถึงศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกระยะทางกว่า สาม กิโลเมตรกลายเป็นถนนสีเหลืองที่ดอกคูณออกดอกบานสะพรั่งเพื่อสร้างสีสันให้ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาต้องหยุดแวะชมความสวยงามของดอกคูณ จุดเริ่มต้นของการสร้างเอกลักษณ์ของเมืองดอกคูณเสียงแคนภายในบริเวณสวนสาธารณะริมบึงแก่นนครที่มีการสร้างสวนดอกคูณนี้เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา และมีการส่งเสริมปลูกดอกคูณตามพื้นที่สาธารณะอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชาวจังหวัดขอนแก่น จนกระทั่งปีนี้ได้กำหนดให้จังหวัดขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนเป็นระเบียบวาระจังหวัดมีการส่งเสริมให้ปลูกต้นคูณทั่วทั้งจังหวัดถนนทุกสายที่มุ่งสู่จังหวัดขอนแก่นเป็นจุดเน้นหลักและถนนกัลปพฤกษ์ข้างมหาวิทยาลัยขอนแก่นถูกหยิบยกให้เป็นถนนสายดอกคูณเมืองขอนแก่นหนึ่งใน ยี่สิบสอง Dream Destination กาลครั้งนั้นความฝันผลิบานสุดยอดเส้นทางสายดอกไม้ของเมืองไทยกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยว
เริ่มต้นจากจังหวัดเลยครับ จังหวัดเห็นว่าดอกคูณเป็นเรื่องสำคัญ เป็นวาระจังหวัดเรื่องถนนสายดอกคูณ มีการคิดที่จะปลูกที่จะเสริมที่จะดูแลกันเป็นวาระจังหวัด ขณะเดียวกันทททเองก็มีความคิดที่จะเอาเรื่องดอกไม้เป็นเรื่องจุดประกายเรื่องท่องเที่ยวในประเทศททสำนักงานขอนแก่นก็เลยเอาเรื่องของถนนสายดอกคูณที่ขอนแก่น ซึ่งขอนแก่นได้รณรงค์อย่างดีเอาไปเป็นเอาไปชูว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง ถนนสายดอกไม้ในโปรในโปรแกรม Dream Destination สอง ซึ่งชวนให้คนไทยดูถนนดอกไม้ทั้งทั่วประเทศทั้ง ยี่สิบสอง เดือน ทั้ง ยี่สิบสอง เส้นทาง สิบสอง เดือน ขอนแก่นเองก็ชูเรื่องถนนสายดอกคูณในเดือนเมษายน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นได้มีการประชาสัมพันธ์จุดที่ดอกคูณกำลังออกดอกบานสะพรั่งผ่านทางโซเชียลมีเดียเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึก พร้อมตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยวตลอดปีนี้ที่จะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวเมืองขอนแก่นจำนวนกว่า สี่ ล้านคนสร้างรายได้จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
ตอนนี้ผู้คนรู้จักถนนสายดอกคูณขอนแก่นอย่างอย่างชัดเจน แล้วก็ปีนี้ดอกคูณ ขอนแก่นบานงดงามมากททเองก็ทำต่อเนื่องด้วยการที่จะนำเรื่องของถนนดอกคูณนั้นเอาไปสื่อทางโซเชียลมีเดียว่าจุดไหนมั่งณขนาดนี้บานแล้วขนาดไหนโดยเฉพาะถนนสายหลักๆไม่ว่าจะเป็นถนนสายมะลิวันถนน ศรีจันทร์ถนนมิตรภาพหน้าโรงพยาบาลขอนแก่นหน้าตลาดต้นตาลซึ่งเราก็พยายามใช้สื่อทางโซเชียลมีเดียเพื่อกระตุ้นการรับรู้เรื่องถนนสายดอกคูณนั้นให้ให้กว้างขวางมากขึ้นเสริมกับเรื่องของงานสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงครับ
ขณะนี้ตลอดทั้งสี่มุมเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นกลายเป็นถนนสายดอกคูณทำให้ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้ชื่นชมความงดงามและสัมผัสได้ว่ากำลังเข้าสู่สุดยอดสงกรานต์เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวของจังหวัดขอนแก่นทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่นรายงาน